ณตอนนี้เรายังไม่ได้ยกเลิกคำสั่งนะอยู่ในระหว่างการประมวลรายงานมาจากสำนักอุทยานจากหนังสือต่างๆที่มาจากในระดับพื้นที่นะครับก็ กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาแต่ว่าในเรื่องของการเข้าพื้นที่ก็ขอให้มีการแจ้ง เจ้าหน้าที่แจ้งหัวหน้าไปตามระเบียบและหลักเกณฑ์ของอุทยานทั่วไปเพราะฉะนั้นทรายเขาก็ยังมีสิทธิ์ในการที่เข้าอุทยานได้เหมือนกับประชาชนทั่วไปการเป็นที่ปรึกษานี่ก็คือจริงๆแล้วเป็นที่ปรึกษาอย่างเดียวการ จะพาคนเข้าไปถ่ายไปอะไรก็ต้องขออนุญาตนะฮะถ้าไม่ขออนุญาตก็ผิดนะครับเข้าไปในพื้นที่ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบแล้วไปทำกิจกรรมอะไรก็ต้องขออนุญาตหมด
ที่ปรึกษานี้ต่อสัญญาปีต่อปีใช่ไหมคะ
ปกติปีต่อปีครับ
คือเราก็ไม่ต่อสัญญาก็ได้ก็ไม่ผิดอะไร
ถ้าไม่ต่อสัญญาก็คือก็จบสิ้น30 กันยาโดยปริยาย
อ๋อ
ตั้งแต่วันนั้นมีการคุยกับทราย
แล้ว
สก๊อตกับ
ก็ยังไม่มีการคุยครับยังไม่มีการคุยยังไม่มีการติดต่อมา
เขาก็คุยผ่านสื่อตลอด
ครับถูกต้องฮะเขาคุยผ่านสื่อตลอด
แสดงว่าจะต่อสัญญาหรือไม่เราจะต้องเป็นอีกขั้นตอนที่จะพิจารณาหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับคือตอนนี้ผมให้ทางสำนักอุทยานเขาเสนอมานะครับแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย ข้อมูลต่างๆจากพื้นที่และรายงานมาผมว่า มันก็สมเหตุสมผลที่สำนักอุทยานเขาจะเสนอมา คือผมเองเนี่ยผมก็ไม่อยากจะไปพูดพาดพิงให้ทรายเขาเสียหายเพราะว่าก็ถือว่าเขามีเจตนาที่ดี ตั้งแต่ทำมาตั้งแต่แรกๆแล้วตั้งแต่เคยช่วยกันมาตั้งแต่อยู่ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันก็มีบางเรื่องที่มันผิดพลาดไป บางเรื่องที่อาจจะมีการนำกลุ่มคนไปถ่ายทำหรือไปใช้ ทรัพยากรของเราหรือไป ขอให้ อุทยานดำเนินการตามที่เขาร้องขอเนี่ย โดยที่ก็ยังมี เขาเรียกว่าเป็นการเหมือนกับไปสั่งเขามากเกินไป นะครับแล้วก็ไปใช้พฤติกรรมที่ ใช้วาจาที่ไม่สุภาพในบางเรื่องซึ่งเรื่องเหล่านี้เราก็พยายามที่จะพูดคุย ขอให้มีการปรับการทำงานร่วมกันเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันจะต้องพูดคุยกันให้เข้าใจ มีความสุภาพในการที่จะพูดคุยกับนักท่องเที่ยวหรือแม้แต่กลุ่มคนกลุ่มองค์กรหรือทุกภาคส่วนที่เขาใช้ประโยชน์ร่วมกันอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าเราคุยกันเข้าใจผมว่าเราก็ทำงานร่วมกันได้ แต่ว่าถ้ายังไม่เข้าใจว่าจะต้องปรับปรุงอย่างไรจะต้องมันมีข้อผิดพลาดอย่างไรอันนี้ก็ถือว่า ไม่ยอมรับข้อผิดพลาดที่สิ่งที่ในสิ่งที่ควรจะต้องปรับปรุงก็คงจะต้องถอยออกมานะครับถอยออกมาทำงานในลักษณะที่เป็น ไม่ได้ร่วมกันทำงานเหมือนเดิม คงไม่มีอะไรเราก็ยังให้อนุญาตให้เข้าได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าการจะเข้ามาในพื้นที่อุทยานก็ให้เป็นไปตามระเบียบเท่านั้นเองไม่มีอะไร
หมายถึงเสียค่าตั๋วเสียค่าเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ยังจะเข้ามาช่วยงานอนุรักษ์ยังเข้ามาทำกิจกรรมอะไรได้หมดฮะเราไม่ปิดกั้นหรอกไม่มีการสั่งห้ามไม่ให้คุณทรายเข้าไม่ใช่เข้าได้เหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าการเข้ามาเนี่ยมาทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ดีกว่า